ครับสวัสดีครับ ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ดาวรุ่ง ฟาร์มเป็ดบาบารี่ นะครับ มาอัปเดตนะครับ วันนี้นะครับเราเพิ่ง นะครับจำหน่ายลูกเป็ด นะครับยี่สิบสองตัวกับลูกเป็ด ที่อยู่ในล้าวนี้
จะถ่ายระวังมือบัง
นะครับ ตัวละหกสิบบาทนะครับ ถูกลูกค้า นะครับรับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกเป็ดเราไม่มีเหลือแล้วนะครับ อาจจะมีแต่ รุ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับรุ่นใหญ่ๆที่เราจะจำหน่ายนะครับเป็นเป็ดเนื้อ นะครับ กิโลละแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับทุกท่านครับนะครับถ้าใครสนใจ นะครับอยากจะเอาไป เป็นเป็ดเนื้อหรืออยากจะนะครับเอาไปเลี้ยง เพื่อขยายพันธุ์หรือแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเรายังมีเหลือรุ่นนี้อยู่นะครับรุ่นนี้เราก็จำหน่าย
เห็นไหมนะตัว
รุ่นนี้เราจะคิดเป็นกิโลนะครับ
ไม่อยู่ยิงเสือ
แข็งเร็วครับเดี๋ยวก็แข็ง
นะครับเราจะ คิดเป็นกิโลนะครับ นะกิโลเพียงแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับเป็ดอยู่ในประมาณโลกว่าๆนะครับโลห้าโลเจ็ดโลแปดนะครับถ้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับก็เกือบสองโลนะครับเป็ดยัง อายุยังน้อยอยู่นะครับ สำหรับเป็ดน้อยนะครับเป็ด สองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นะครับตอนนี้ก็ มีลูกค้ารับไปแล้วนะครับรับย้ายบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะเหลือแต่รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ รุ่นที่ผมได้คัดไว้นะครับรุ่นนี้ยี่สิบตัวนะครับรุ่นนี้ผมจะคัดไว้เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะครับขยาย นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับใครสนใจอยากจะได้ลูกเป็ดนะครับ เดี๋ยวทางผมนะครับจะ เพาะ ลูกเป็ดไว้นะครับถ้ามีลูกเป็ดแล้วนะครับยี่สิบ สามสิบตัวร้อยตัวก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะอัพโหลดลงมานะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับคนที่สนใจอยากจะได้รับลูกเป็ดนะครับในพิกัดที่ไม่ไกลสามารถมารับเองได้นะครับก็มารับแหละครับแต่ถ้าจะให้ส่งก็ได้ครับเรามาคุยกันตกลงราคากันนะครับตอนนี้ เรายังไม่มีลูกเป็ดนะครับแต่เรามีเป็ดใหญ่นะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ แม่เป็ดรู้สึกจะพัก จะพักไข่อยู่ นะครับเพราะว่า เขาได้สองรอบสามรอบละนะครับอ่ารอบที่สามหรือรอบที่สี่เนี่ยนะครับเขายังไม่ไม่มาวางไข่นะครับอ่าตอนนี้เราหมดละนะครับจะมีอยู่ ในคอกนี้ นะครับยังเหลืออีกหนึ่งแม่นะครับที่ยังไม่ฟักออกมาเป็นตัวนะครับอนอกนั้นนะครับที่เป็นแม่พันธุ์อยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ย นะครับเขาน่าจะอยู่ช่วงที่เขาพักไข่ครับตอนนี้ยังไม่มีไข่ยังไม่ได้วางไข่ นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่สนใจ นะครับอยากจะได้ลูกเป็ด นะครับรุ่นต่อไปนะครับทักไว้นะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ ส่งพิกัดที่อยู่ไว้นะครับถ้ามีเดี๋ยวผมจะติดต่อไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออัปเดตเป็ดบาบารี่นะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมแจ้งพิกัดนิดนึงนะครับตรงที่ฟาร์มผมอยู่นะครับก็คือบ้านดงหนามตำบลดงมะรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับเบอร์โทรติดต่อได้ก็นะครับศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ